Hello สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับว่างจากงานนะครับ ก็พาตัวเองออกมาหาความสุขอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับทริปตกปลาแบบกางเต็นท์นะ เห็นหลาย ๆ คนเรียกร้องมานะครับว่าอยากเห็นน้าหนวดไปตกปลาแบบกางเต็นท์จัดไปวันนี้นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เขื่อนเขาเรียกว่าเขื่อนไหมอ่างเก็บน้ำคลองระบมนะอยู่ที่ อำเภอสนามชัยเขตนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวน้าหนวดพาไปดูบรรยากาศจำๆสวยๆเลยนะของอ่างเก็บน้ำที่นี่นะครับ ส่วนเรื่องของผลประกอบการเรื่องปลาอะไรเอาไว้ที่หลังนะครับ อย่างน้อยเนี่ยวันนี้ได้พาตัวเองออกมาทำคลิปให้ FC ได้ชมกัน แล้วก็พาตัวเองออกมาเสพความสุขนะ สุดยอดแล้วไปเลย วันนี้นะวัยรุ่นนะเราเตรียมแผนกันนะต้องพูดเบาๆ เดี๋ยวข้างๆเขาจะได้ยินนะครับว่า วันนี้เราจะมาตกปลาชะโดกันนะครับ ซึ่งไม่รู้หรอกนะว่ามันมีหรือเปล่านะครับ อุปกรณ์ที่เตรียมมาเนี่ยก็เป็นพวกคันเบสต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนเหยื่อเนี่ยเดี๋ยวน้าหนวดพาไปดู ส่วนเรื่องของรายละเอียดในการตกปลาชะโดเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่มีความรู้เลยนะครับ วันนี้ที่เตรียมมาก็แค่เตรียมเบ็ดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่น่าจะเป็นไปได้ที่ศึกษามาจากใน YouTube นะครับ รวมถึงเหยื่อด้วยตัวเหยื่อเนี่ยเดี๋ยวน้าหนวดพาไปดูนะว่าใช้เหยื่อประเภทไหนนะครับ แล้วก็สถานที่เนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่าแม่งจะมีหรือเปล่านะ แต่ก็ต้องลุ้นกันนะครับ ในน้ำมีปลานะ ไปลุ้นกันเอาแล้วกันนะ และวันนี้นะครับพื้นที่ที่เราจะแคมปิ้งก็คือบริเวณนี้เลยนะครับ เราเลือกแล้วนะ ก็ให้มันห่างจากนานานักตกปลาที่เขามาตกปลาหน้าดินกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเล่นเหยื่อสดนี่นะ ก็ยังไม่ได้กางเต็นท์นะครับ ก็ ดูจากการคาดคะเนสภาพอากาศวันนี้เนี่ยฝนน่าจะมีแหละนะ แต่น่าจะมีช่วงหัวค่ำหัวค่ำหน่อยก็เดี๋ยวเรื่องของสถานที่พักเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็อาหารการกินนะครับ วันนี้ไม่ยุ่งยากนะครับ เอาแค่เอาตัวรอดเฉยๆนะครับ วันนี้ตอนนี้เดี๋ยวขอจิบบรรยากาศความสุขนะครับ กับเครื่องดื่มเย็นๆก่อนแล้วกัน โอเควัยรุ่นเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันหน่อยดีกว่านะ ตอนนี้นาลวกกำลังเตรียมอุปกรณ์ ก็เท่าที่น้าหนวดเห็นนะก็ คันเบ็ด10 ฟุตนะที่เอามาก็เน้นอาจจะตีไกลหน่อยเพราะว่านะอย่างที่บอก น้ำมันแห้งอ่ะนะ เอาอุปกรณ์อื่นๆว่าไงครับ ตะกัวกี่กรัมดี
ตะกัว80
เชี่ยใหญ่เป้งเลยตะกั่ว80นะครับแล้วก็ใช้เป็นสลิงนะครับ นี่ตัวนี้ที่เอาไปลากเครื่องบิน อะไรนะโบอิ้งนะครับ747มาแล้วนะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตะขอเบ็ดนะครับที่ก็ไม่รู้ที่มาที่ไปเหมือนกัน นะหยิบอะไรได้ก็หยิบไปก่อนตัวนี้น่าจะตกควายได้ <laughs> ไอ้นั่นเนี่ย <laughs> นะหยิบอะไรได้ก็หยิบไปนะครับใครที่รู้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์มานิดนึงแล้วกันว่ามันเป็นตะขออะไรวะทำไม มันงอๆแบบนี้วะน้าหนวดไม่ทราบจริงๆเนาะแล้วก็ตัวเหยื่อไปเดี๋ยวไปดูตัวเหยื่อกันแล้วก็เดี๋ยวน้าลวกเกี่ยวให้ดูไป มาดูเหยื่อกันอ่ะอันนี้คืออะไรครับ แก้ว ไม่ใช่มันคือเนี่ย ไก่ ต้องกระซิบเบาๆหน่อยเฮียข้างๆเขาตกปลาหน้าดินกัน <laughs> อันนี้เป็นอกไก่นะครับแช่มากับเลือดหมูนั่นเองนะครับก็หั่นเป็นชิ้นเท่า นะปิงควายนะมานั้นใครถามว่าชิ้นขนาดไหนนี่แหละมา นะก็ชิ้นประมาณปิงควายนะก็หั่นไปนะเกี่ยวๆไปเถอะนะครับ ก็ถามว่ามีประสบการณ์ไหมมึงไม่ต้องถามหรอกกูก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะไม่รู้เรื่องรู้อะไรเขาหรอกนะครับก็ตกไปนะครับมาหาความสุขนะครับก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ตกอย่างอื่นบ้างนะครับตอนนี้ก็เกี่ยวเหยื่อชิ้นเดียวพอเหรอ
คิดว่า2 ชิ้นนะ
เอา2ชิ้นเนาะเพราะตะขอมันใหญ่อยู่ นะสรุปแล้วก็2ชิ้นน่าจะลงตัวกับตะขอเกี่ยวควายตัวนี้นะครับ น่าจะกำลังดี คาดการณ์ว่าตีแล้วก็น่าจะสัก ครึ่งวันละพรุ่งนี้เราค่อยมาเก็บดูเป้งเลยอย่างเป้งเลยโอ้ยสุดยอดนะได้เลยนะพริกกับกระเทียมหน่อยเนาะ
โอ้โหแจ๋วเลย
โอ้ยหูดับกันทันทีเลยละครับไปเวียกันดีกว่าสภาพหมายที่เราเลือกเนี่ยนะครับมันก็โล่งๆแบบนี้แหละนะครับแต่ก็ถามว่ารู้ไหมมันมีอยู่ตรงไหนไม่รู้หรอกนะ ลองดูไปนะครับเพราะว่าน้าหนวดกับน้าลั่วเองก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันสำหรับ ที่อ่างเก็บน้ำคลองระบมแห่งนี้นะครับก็ดูจาก YouTube มานะครับ ก็นะตะกั่ว80 กรัม ปิ้ว นะระยะพอสวยงามนะครับ ไม่รู้นะว่ามันจะมาหรือเปล่า นะอย่างน้อยคืนนี้ก็ได้มา Camping นะสถานที่บรรยากาศดีๆแบบนี้นะก็ถือว่าน่าจะเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับนะตอนนี้เราก็ได้เตรียมนะสถานที่นะก็กางทาร์ปไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหนึ่งก็นาลั่วก็ลงเบ็ดไปแล้ว3คันนะครับอย่างที่บอกนะรายละเอียดบอกไปแล้วนะครับก็มีเหยื่อแบบไหนอุปกรณ์แบบไหนนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งมันไม่ได้มีผิดมีถูกหรอกนะครับไออุปกรณ์ที่น้าหนวดเอามาพวกนี้ที่น้าลั่วเอามาเนี่ยมันก็เป็นอุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับมีอะไรก็หยิบจับแบบนั้นมานะครับแล้วก็เอาตัวเองออกมาหาธรรมชาติแปลกๆใหม่ๆดูบ้างนะครับเผื่อจะเจอ ความสนุกสนานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เราทั้งคู่ก็ไม่เคยหรอกนะครับไอ้ตกชะโดอะไรด้วยเหยื่อสดอะไรแบบนี้แหละนะครับครั้งแรกนะผิดถูกอะไรก็คอมเมนต์กันนะใต้คลิปเลยนะแนะนำได้ตลอดนะครับเผื่อไปที่อื่นนะครับมีโอกาสไปอ่างเก็บน้ำหรือไปเขื่อนที่อื่นเนี่ยอาจจะได้แก้ตัวกันในอนาคตถ้าคลิปนี้ไม่มีปลาตอนนี้ก็จะ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะนอกจาก ความเพลิดเพลินนะครับความสุขที่ พาตัวเองออกมาเสพเท่านั้นเองนะแต่ว่าก็อยากให้มันมีประสบการณ์สักครั้งหนึ่งนะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้นะครับช่วง 5 โมงเย็นก็มีบรรดานักท่องเที่ยวนะครับที่พากันเข้ามา แคมปิ้งหรือว่าในรูปแบบของการอะไรปิกนิกเนาะเรียกว่าปิกนิกก็ได้นะครับเพราะอาจจะไม่ได้แคมปิ้งหรืออาจจะไม่ได้นอนที่นี่กันนะครับก็ถือว่าบรรยากาศดีนะตอนนี้5 โมงเย็นนะครับแดดล่มลมตกโอ้โหนึกถึงบรรยากาศหน้าหนาวเลยตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นหน้าหนาวนะน้าหนวดมั่นใจเลยนะครับน่าจะเป็นแหล่งนะครับของสถานบันเทิงในเรื่องของการแคมปิ้งนะครับหรือการเอาตัวเองออกมาเสพความสุขกับธรรมชาติเนี่ยเพราะว่าเห็นไหมครับตรงหน้าเรานั่นเลยครับก็เป็นพวกทิวเขานะครับต่างๆนะครับและห้อมล้อมไปด้วยของเขาเรียกว่าน้ำนะครับห้อมล้อมไปด้วยน้ำนะครับฉะนั้นมันน่าจะมีความสุขมากๆเลยสำหรับสายแคมปิ้งต่างๆนะ สำหรับคันเบ็ดที่เราลงไว้เนี่ยนะครับก็4คัน ไม่ต้องถามนะนิ่งกริบเลยนะครับแต่ก็มันไม่ใช่ปัจจัยหลักนะครับเพราะว่าวันนี้เราเอา มาหาประสบการณ์เราออกมาหาประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตกปลานะครับอีกหนึ่งชนิดนะครับปลาชะโดแล้วก็ตกด้วยเหยื่อสดเนี่ยที่น้าหนวดเองแล้วก็ทีมงานนี่ยังไม่เคยตกเหมือนกันนะครับก็หวังว่าบรรยากาศที่น้าหนวดเก็บมาฝากเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากเอาตัวเองออกมาเสพธรรมชาติบ้างนะครับก็อย่าทำงานจนเยอะเกินไปนะครับออกมาหาธรรมชาติหาสิ่งสวยๆงามๆนะครับเพื่อ เติมนะครับกำลังใจนะครับเติมแรงกายแรงใจนะกลับไปสู้งานกันต่อกัน เอาวัยรุ่นครับนี่นะครับ เป็น นวัตกรรมใหม่นะ บางคนเขาอ่อยกันแบบอะไรนะสาดเลือดใช่ไหมนี่น้าหนวดเดี๋ยวจะแช่เลือดไปกับ เจ้า ผ้าชิ้นหนึ่งนะครับข้างในนี้เป็น เลือดหมูนี่นะครับเดี๋ยวแช่ให้ชุ่มก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตีอ่อยนะครับตีอ่อยบริเวณที่เรา ตีปลาไปนี่แหละนะครับแล้วก็ นรั่วเขาอะไรนะตีใส่ชิ้นไก่นะครับไก่สดไปห้าม4ไม้นะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะเอาตัวเนี้ย เป็นตัวเรียกปลาดูนะครับนวัตกรรมใหม่นะไม่รู้มีใครเคยทำหรือเปล่าอาจจะมีนะแต่อาจจะไม่แจ่มเท่านี้ ตัวนี้มันเป็นตะกร้อ ก็ ปล่อยปลาชะโดนะ หุ้มเลือด นะครับ เลือดนี้ก็ได้จากเนี่ยเมื่อกี้ที่ถ่ายมาตัวที่มันขี้อ่ะ กรีดตูดมานะ อย่างนี้เลยใส่ตะกั่วไป ปรับหน่วงนะครับปรับหน่วงรอกดีๆนะครับ ดูดีๆไม่เคยตีนานแล้วนะ นี่นะ เอาระยะอย่างนี้แล้วกัน ตีทำระยะเฉย ไง เฉียบเลย1 เมตร รับรอง แจม ฮะ
เอายังอะไรมึงมาปะ
ยังอะไรเหรออ๋อตอนนี้เรากำลังหาวิธีก่อไฟนะครับ ว่าเราจะเอาขอนไม้หรือว่ายางอะไหล่มาก่อไฟดีนะ ก็ยังถามตัวเองอยู่เหมือนกันนะว่าจะก่อไฟเพื่ออะไรนะครับ แคมปิ้งอะนะ คำว่าแคมปิ้งมึงเข้าใจคำว่าปิ้งไหม ปิ้งเนี่ยมันต้องมีไฟ แคมป์เนี่ยคือการกางเต็นท์ใช่ป่ะ
อ่าถูกต้อง
อ่ะแคมปิ้งนั่นน่ะกางเต็นท์แล้วต้องมีไฟไง เอาวะ
เอายังอะไรมึงไหม
เดี๋ยวไปหาขอนไม้ก่อนแป๊บนึง ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณ 18 นาฬิกานะครับวัยรุ่นโอ้โห ในภาพเนี่ยอาจจะไกลสักนิดนึงนะครับแต่เท่าที่น้าหนวดเห็นเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นแหล่งรวมของเขาเรียกว่านักท่องเที่ยวเนาะที่มาพักผ่อนหย่อนใจกันในช่วงเย็นของวันสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับก็จะมีทั้งมาแบบปิกนิกกันนะครับเอาอาหารเย็นมาทานกันนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมีกีฬาด้วยน่าจะ พารามอเตอร์หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับแล้วก็มีคนมาชักว่าวด้วยที่นี่นะครับชักว่าว <laughs> หมายถึงว่าเล่นว่าวนะหมายถึงเอาว่าวมาปล่อยเล่นกันนะครับจะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยน้าหนวดอยากจะประชาสัมพันธ์เลยนะครับที่ทะเลอะไรนะวังคูเหรอไม่แน่ใจนะว่าน้าหนวดเรียกถูกหรือเปล่านะครับที่นี่แหละนะครับเป็นลานกางเต็นท์ที่เดี๋ยวสักวันหนึ่งช่วงหน้าหนาวนะน้าหนวดจะมากางเต็นท์ที่นี่พาครอบครัวมานะครับก็น่าจะเป็นจุดกางเต็นท์นะครับที่ได้บรรยากาศที่ดีอีกจุดหนึ่งเลยนะครับตอนนี้เหล่าบรรดาน้านักตกปลานะครับที่มากันตั้งแต่หัววันเนี่ยนะครับก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะครับเพราะว่าเขามาตกปลากันไม่ได้ค้างคืนนะครับก็น่าจะได้ผลประกอบการไปดีเลยแหละนะครับแล้วก็เหลี่ยมตรงนั้นนะครับใครที่จะมาตกนะครับก็ลองวิ่งรถเข้ามาได้เลยนะครับอยู่ด้านในสุดนู้นเลยนะครับมีห้างเอาไว้ให้ กางอะไรนะกางทาร์ปนะครับแล้วก็วางเบ็ดด้วยนะครับก็นะอย่าลืมนะครับการมาเที่ยวในสถานที่ธรรมชาติแล้วก็สถานที่สาธารณะแบบนี้นะครับช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยแล้วกันนะครับวัยรุ่น สภาพตอนนี้นะวัยรุ่นนะ นี่นะดู ฝนฟ้าอากาศนะครับโอ้โห มาพร้อมเพรียงกันเลยนะครับก้อนนี้น่าจะรุนแรงนะครับแต่ว่านะครับเราลองดูดีๆนะครับลิบๆนู่นนะครับก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่ยังอยู่กัน นะครับไม่ว่าจะมาแบบกางเต็นท์หรือว่ามาแบบ อะไรนะปิกนิกกันนะครับ แต่ทำไมเขาเริ่มเปิดไฟเหมือนไฟท้ายติดเริ่มจะขยับกลับบ้านกันหรือเปล่า <laughs> นะครับแต่เรายังอยู่นะนี่นะสภาพเต็นท์เรากางเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของ tarp นะครับก็แค่นี้แหละนะครับ ธรรมชาติ อย่าไปซีเรียสมันนะครับก็โอ่งเก้าอี้ก็ล้มกันไป <laughs> ก็นี่นะตามภาพเลยวัยรุ่นนะครับด้วยสภาพอากาศแบบนี้นะครับ ยังไง เราก็กางเต็นท์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเตรียมพร้อมมาแล้วแล้วก็น้าหนวดเองกับน้าลั่วเองเนี่ยชอบมากเลยบรรยากาศที่มันมาเสพธรรมชาติแบบนี้นะครับให้เก็บของเลยไหม เดี๋ยว
กลับบ้านดีกว่า
เต็มตัว <laughs> ไม่ใช่ดิเฮ้ยลุยต่อดิปะโท
เอ้ยมันต้องลุยต่อนี่
นะก็นี่นะครับเบ็ดเราก็ยังอยู่นะครับแต่ก็เดี๋ยวตีไว้อย่างนี้แหละนะแล้วก็เนี่ยสภาพเต็นท์นะครับแต่ว่าเรามีแสงสว่างมีพร้อมอยู่แล้วนะครับส่วนอาหารการกินเนี่ยในเรื่องของมื้อเย็นเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับมันเป็นบรรยากาศของการกางเต็นท์แบบ กางเต็นท์ camping จริงๆอ่ะนะไม่ได้เน้นความสะดวกสบายอะไรมากมายนะครับขอแค่ว่าเอาตัวเองมาเสพธรรมชาติแล้วก็ เอาพูดตรงนะ น้องหนวดไม่ได้อยากมาหรอกแต่ว่าไอ้ร่วมลากมา <laughs> มันเป็นบรรยากาศนะบรรยากาศหน้าฝนนะครับที่เขาอยากเจอแบบนี้นะครับน้ารั่วจะเป็นคนชอบกางเต็นท์แบบหน้าฝนลักษณะแบบนี้แหละนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกอย่างก็อยู่ในเงื่อนไขของความปลอดภัยนะครับเป็นหลักนะก็เราไม่ได้มาคนเดียวนะครับแล้วก็พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะที่ ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเที่ยวกันอยู่นะและตรงส่วนนี้ที่เรามากัน3คนเนี่ยคาดว่าเราเองก็น่าจะช่วยเหลือกันได้นะครับรวมถึงถ้ามันมีปัญหามากนะครับในรถนะครับเราก็สามารถเอาของเข้าไปเก็บนะครับด้านหน้าแล้วก็สามารถนอนพักในรถได้นะครับ รถเรามีมา2คันนะครับก็น่าจะช่วยเหลือได้ไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าดูจากสภาพอากาศแล้วเนี่ยที่น้าหนวดคาดการณ์เนี่ยนะครับ ตัวกลุ่มก้อนเมฆฝนเนี่ยน่าจะผ่านเราไปนะครับมันอาจจะดูน่ากลัวสักหน่อยนะครับแต่ว่าน่าจะผ่านไปได้นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะมีเม็ดฝนมาบ้างเล็กน้อยนะครับวัยรุ่นแต่ว่าก็ยังอยู่ในสภาพที่น่าจะยอมรับได้นะครับโอ้โหฝั่งตรงข้ามโอ้ยฟ้าแลบแป๊บๆเลยนะครับก็ถือว่าน่ากลัวไหมเอาเข้าจริงๆนะครับสำหรับการแคมปิ้งหรือกางเต็นท์เนี่ยนะครับมองแล้วอาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับที่จะมาในสภาพอากาศแบบนี้นะถ้าไปตัวคนเดียวนี่อาจจะไม่แนะนำนะครับแต่ว่าอย่างนี้เรามาเพื่อนกันเนี่ยนะครับก็พอจะช่วยเหลือกันได้นะครับก็น่าจะยังมีโอกาสที่เราจะมีความสุขความสนุกกับในเรื่องของการแคมปิ้งนะครับคืนนี้อยู่นะครับสถานการณ์ตอนนี้นะวัยรุ่นปลอดภัยนะครับก็ได้ลมตะโก้เข้ามาช่วยนะครับเป็นลมตะวันเหนือเฉียงตกนะครับก็ ได้มาช่วยพัดพาก้อนเมฆนะครับที่เราค่อนข้างจะหวาดกลัวเนี่ยนะครับพาเมฆฝนไปด้วยนะครับใครไม่ต้องคอมเมนต์มาถามนะว่าลมตะโก้คืออะไรจะให้ตอบอีกครั้งนี่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะเพราะตอนนี้นะหนวดเองก็น่าจะไม่เหมือนเดิมนะ <laughs> นะแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ในคืนนี้เราน่าจะนอนปลอดภัยแน่นอนนะครับวัยรุ่นครับก็ ไม่มีอะไรนะ ง่ายๆสำหรับการแคมปิ้งนะครับก็นี่เลยนะครับ มาแม่นะนี่นะขอบคุณด้วยนะครับ บริษัทมาม่านะครับ ไทยน้ำทิพย์แห่งประเทศไทยนะก็สนับสนุนมา3ซองนะครับจากเซเว่นปากซอยนี่เองนะครับ9 กิโลเมตรจากจุดนี้นะครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับนี่โอ้ยยังโหดอะนะแดกมาม่าเหมือนกันนะครับนี่นะเด็กเรียนก็กินมาม่าเหมือนกันนะครับอย่างนั้นหนวดจะไปเหลืออะไรนะครับก็จัดไปต้มยำกุ้ง1ซองนะครับเชียบอากาศเย็นสบายนะวัยรุ่นนะตอนนี้ก็เวลาประมาณสักน่าจะ 1 ทุ่ม 50 เกือบจะ2 ทุ่มแล้วนะครับก็รับประทานอาหารเย็นกันเรียบร้อยนะก็วันนี้เรากินอย่างที่ชมกันไปนะครับก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับง่ายๆสำหรับชาวแคมปิ้งนะครับแล้วก็ง่ายสำหรับวิธีการเอาตัวรอดที่ง่ายที่สุดนะสำหรับการกางเต็นท์นั่นเองนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายตอนนี้อากาศลมนี่เย็นสบายๆเลยนะครับ อุณหภูมิเนี่ยก็ลดลงมาจากช่วงตอนกลางวันที่เรามา กาง tarp กันเนี่ยพอสมควรเลยนะครับคาดว่าคืนนี้น่าจะนอนแบบเย็นสบายเลยแหละนะครับ แล้วก็ตกปลาไหมคืนนี้ก็นะเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันนะครับ พาตัวเองมาเสพธรรมชาติแบบนี้แล้วก็ถือว่าน่าจะเป็นความสุขที่ค่อนข้างจะพอสมควรแล้วแหละนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก 3 ทุ่มนะวัยรุ่นนะ ด้านหลังนู่น มืดตึ๊บเลยนะ เงียบกริบเลยนะครับเพราะว่า เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวนะครับที่มาแคมปิ้งแล้วก็มาอะไรนะปิกนิกเนี่ยกลับบ้านกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ ถ้าน้าหนวดมองนะครับก็น่าจะเหลือแค่น่ะ 2-3 คันที่ไฟสีแดงๆตรงนู้นนะ กำลังกลับกันแล้วนะครับ แต่ที่ อยู่แคมปิ้งเนี่ยน่าจะมี แก๊งน้าหนวดแล้วแหละมีแค่นี้แหละ <laughs> นะก็ถือว่า เดี๋ยวพาไปดูมืดๆนะครับนี่ถอยออกมาจากไฟนะ คือตรงเนี้ยถอยออกมาจากไฟที่ได้ ทำการ ติดตั้งไว้ที่รถนะครับ แสงที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย คือมืดตึ๊บอะแบบเนี้ยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ตัวกล้องอาจจะ เก็บแสงอะไรไม่ได้มากมายนะครับแต่ว่าเฮ้ยมีหมาป่าเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงวะ <laughs> นะ
ประมาณนี้แหละนะครับ Camping นะครับก็โอ้โหคลาสสิกมากนะครับแล้วก็ตอนนี้รับรู้ได้ถึงอากาศมันจะ เขาเรียกอุณหภูมิมันลดลงนะครับ ดีมากๆเลยนะครับอุณหภูมิลดลงแบบนี้ถือว่า คืนนี้เราอาจจะพักผ่อนได้อย่างสบายใจเลยแหละนะครับ
สวัสดีครับวัยรุ่นอรุณสวัสดิ์นะครับ อันนี้กี่โมงวะเนี่ยประมาณสัก จะ7 โมงแล้วนะครับ 6:40นะ เย็นสบายนะคืนนอนสบายเลย ปัญหาตอนนี้คือ ปวดขี้ไม่มีที่ขี้เนี่ยเดี๋ยวขอนึกก่อนเอาไงดี นะครับ เรียบร้อยครับวัยรุ่นนะก็วิธีทางของ แคมเปอร์มือใหม่นะครับอย่างน้าหนวดและทีมงานก็ จัดการตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่มาแถวคลองระบมก็อย่าลืมนะครับ ที่นี่ไม่มีห้องน้ำนะครับมันมีก็อาจจะไกลหน่อย ก็อาจจะต้องลองดูดีๆว่าเราจะมีปัญหากับ การขับถ่ายหรือเปล่าช่วงเช้านะครับหรือว่าจะเตรียมมาให้พร้อมก็ได้เพราะที่นี่ลานกว้างมากนะครับ เมื่อคืนนี้นอนหลับสบายนะครับเช้านี้ก็ซักแห้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลายๆคนจะสงสัยอีกซักแห้งคืออะไรนะครับก็เป็นวิธีอาบน้ำแบบง่ายๆนะครับก็เอาผ้าในชุบน้ำเปล่านี่แหละนะครับแล้วก็ถูๆๆๆนะครับลูบๆๆให้มันมีความสดชื่นบ้างนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงด้วย ครีมมอยส์เจอไรเซอร์นะครับพร้อมกับน้ำหอมอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อ ให้ มีความ fresh นะครับให้ร่างกายบ้างนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเช้านี้นะครับก็น้าลั่วนะครับก็ลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ อกไก่แช่เลือดนะครับแล้วก็มีการอ่อยเลือดไปอีกนิดหน่อยนะครับแต่เช้านี้ยังไม่มีนานักตกปลาที่ตกปลาหน้าดินกันนะเราก็โอเคทำได้ตามสบายนะครับแต่ว่าถ้ามีนานักตกปลาที่ตกปลาหน้าดินด้วยเนี่ยก็อาจจะเกรงใจเขาหน่อยเพราะว่าถ้ามันเป็นเหยื่อสดที่มีกลิ่นคาวเลือดอะไรแบบนี้น้าหนวดไม่มั่นใจว่าจะไปทำลายหมายข้างๆหรือเปล่านะครับ
เช้านี้นะอาหารเราก็เหมือนเดิมนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับสำหรับงาน Camping เนี่ย เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็อยู่ให้มันง่ายที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นเตาดูนี่แบบนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวก็มีท็อปปิ้งด้วยปลากระป๋องนะครับในนี้น่าจะมี3ตัวแล้วก็แบ่งคนละตัวนะครับแล้วก็เนี่ยไข่คนละใบนะครับก็น่าจะได้โปรตีนจาก คาร์โบไฮเดรตจาก อะไรนะเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับแล้วก็โปรตีนจากไข่ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้จากทะเลน้ำลึกนะครับปลาซาดีนนะ ก็ แค่นี้ก็พอนะไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับชีวิต กินอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็ move ไปสถานที่ต่อไป เชียบ กินข้าวเรียบร้อยนะต่อด้วยกาแฟครับวัยรุ่นนี่นะ ก็วิถี ตามสิ่งที่มีนะครับแก้วไม่มีมาแดกกระถ้วยนี่แหละนะครับเพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่าภาชนะนะครับภาชนะก็คือมีเอาไว้ใส่อาหารไม่ว่าจะเป็นของเหลวของแห้งของเปียกของแฉะก็ใส่แม่งเข้าไปนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับถ้วยนี้ก็สามารถใส่น้ำพริกได้ใส่กาแฟได้รสชาติดีซะด้วยเนี่ย ร้อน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  ตอนนี้ก็เวลา8 โมงกว่าแล้วนะครับวัยรุ่นโอ้โห แดดร้อนมากเลยนะครับแต่ก็ พื้นที่ที่มีแดดแบบนี้แต่ว่ามันเป็นลานกว้างนะครับมันก็จะมีลมนะครับที่มาจาก ทางเขาบ้างอะไรบ้างนะครับผ่านน้ำมามันก็ยังทำให้รู้สึกสบายตัวอยู่บ้างนะครับก็สำหรับใครที่อยากมากางเต็นท์นะครับหรือว่ามาฟิชชิ่งด้วยมาตกปลาด้วยเนี่ยก็ที่นี่น่าจะเหมาะมากเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของผลประกอบการในเรื่องของปลาอะไรพวกนี้ก็ อาจจะต้องดูกันอีกทีนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามีหมาย ที่เขาอ่อยหรืออะไรบ้างหรือเปล่านะครับก็ลองศึกษาดูอีกทีจาก YouTube หรือว่านานักตกปลาที่เคยมาตกแล้วกันนะก็น่าจะเป็นหมุดหมายอีกหนึ่งแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับในเรื่องของการพักผ่อนแล้วก็กิจกรรมนะครับที่หลายๆคนคงชอบในรูปแบบของแคมปิ้งแล้วก็ตกปลานะครับอ่ะโอเคนี่เรามาพบน้าป้อมนะครับนี่เดี๋ยวน้าป้อมเขาจะ ตกปลานะคือน้าหนวดเนี่ยเห็นน้าป้อมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเมื่อวานน้าป้อมเขาลงไป ตีลักษณะนี้แหละนะครับเพราะตรงนู้นเนี่ย มันจะมีร่องน้ำนะครับเป็นเขาเรียกร่องน้ำลึกอยู่ นะครับ ปลาที่ได้เนี่ยที่น้าป้อมได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลากระสูบนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ไป2 ตัว 3 ตัวนะครับสำหรับปลากระสูบนะครับ เมื่อเช้าน้าหนวดเห็นน้าป้อมมาแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็จำสีรถได้นะครับนี่นะครับรถน้าป้อมนะครับสีรถแบบนี้เลย นะเขามาแต่เช้านะครับดูนู่นลงไปตี ลงไปหาร่องนะครับร่องของ มันเป็นร่องน้ำลึกนะครับแล้วก็พยายามตีให้มันลงร่องนะครับลงโอ้โหลงไปครึ่งตัวแล้วนู่นนะครับ ระยะที่น้าป้อม ตีออกไปนี่ก็ประมาณสัก10 เมตร 20 เมตรนะครับแล้วก็รวมถึงที่น้าป้อมเดินลงไปอีกก็ประมาณ นี่แหละ ร่วมๆนะหนวดก็มองว่ามีประมาณสัก 50-60 เมตรได้นะครับจากฝั่งไปนะจากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยน้ำมันจะตื้นนะครับน้ำมันจะตื้นฉะนั้นถ้าจะมาตกปลาเนี่ยถ้าจะให้โดนจริงๆอาจจะต้องรู้ว่าร่องมันอยู่ตรงไหนด้วยเหมือนที่น้าป้อมพาไปนี่แหละนะครับอันนี้ก็เป็นเบ็ดของน้าป้อมนะนี่ก็เป็นเบ็ดของน้าป้อมแล้วก็มีใส่ ทุ่นโฟมนะครับเพื่อดูอาการของเบ็ดด้วยนะครับแบบนี้เลย นะก็ถามว่า ตกปลาหน้าดินไหม น้าป้อมอันนี้ เหยื่อมันก็จะ เป็นอยู่ใช่ไหมวิ่งวิ่งอยู่เนาะ นะก็เป็นการตกกระสูบนะครับที่อ่างเก็บน้ำคลองระบมแห่งนี้นั่นเองนะครับก็น่าจะได้เวลาสมควรนะครับตอนนี้นะลั่วก็กำลังเก็บเบ็ดแล้วนะครับเพราะดูแล้วว่าอาจจะ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับกับทริปนี้นะ ก็จะเป็นหลายๆอย่างนะครับที่น้าหนวดไปได้ข้อมูลจากน้าป้อมมาเมื่อสักครู่ที่ไปคุยกันเนี่ยนะครับที่นี่ก็นะครับ ปัจจุบันนะครับปริมาณน้ำก็อาจจะอยู่ในระดับกลางไปถึงน้อยด้วยนะครับก็อาจจะรอฝนเติมน้ำเข้ามาอีกนะครับส่วนที่น้าป้อมเขามาตกเนี่ยก็ค่อยตกพวกปลากระสูบนะครับก็ใช้เหยื่อเป็นนะแล้วก็มีส่วนของงานหน้าดินด้วยนะครับตกรำขนมปังแล้วก็พวกไผ่เขียวต่างๆนะครับอันนั้นก็เป็นไอเดียนะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสูตรตายตัวสำหรับการตกปลาหรอกนะครับแล้วก็ที่ คลองระบมแห่งนี้นะครับปัจจุบันก็ยังอยู่ในฤดูกาลของอะไรนะสัตว์น้ำวางไข่นะครับก็ยังห้ามในเรื่องของการวางตาข่ายหรืออะไรพวกนี้อยู่นะครับแต่ว่าตกปลาได้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้อยู่นะครับประมาณนั้นนะครับที่เก็บข้อมูลมาจากน้าป้อมนะที่น้าป้อมให้ข้อมูลมาก็ถือว่า ขอบคุณน้าป้อมมากๆเลยนะให้ข้อมูลมาถ้ารู้ข้อมูลตั้งแต่แรกเนี่ยเมื่อวานคงไม่มานั่งตรงนี้หรอกนะ <laughs> ตอนนี้นะ ไอ้น้าลั่วก็กำลังทยอยไล่ เก็บเบ็ดอยู่นะครับรวมถึงมีลูกสมุนนะครับมาคอยให้กำลังใจด้วยรอ กินก็เรียกว่าเหยื่อนะครับ เพราะว่าเรามีไก่นะครับแช่เลือดมาโอ้โหน่าจะ เฉียบน่าดูแหละนะครับ หมาเยอะนะที่นี่หมาเยอะนะครับเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับซ้ายขวาหมาทั้งนั้นเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อวานเนี่ยเห็นนะหลายๆคนเนี่ยเวลาเก็บเบ็ดขึ้นมาเนี่ยนะครับที่นี่นะจะมีตอไม้ด้วยนะครับด้านล่างนะครับบริเวณข้างล่างที่เราตีไปนะจะมีตอไม้ด้วยเมื่อกี้รั่วมันเก็บขึ้นมามันก็เจอตอไม้เหมือนกันนะ ก็คงต้องพอเท่านี้นะครับวัยรุ่นสำหรับทริปนี้นะที่ อ่างเก็บน้ำคลองระบมนะครับที่อำเภอ อะไรนะสนามชัยเขตนะครับจังหวัด ปราจีนบุรีนะครับ อย่างที่ชมไปนะครับตลอดทั้งคลิปก็ไม่ได้มีปลาอะไรหรอกนะครับแต่ว่าที่นี่ที่เด่นๆเลยนะครับเรื่องของลานกลางเต็นท์นะครับ ข้อเสียคือไม่ได้มีห้องน้ำนะต้องแบบว่าชอบแคมปิ้งจริงๆนะครับถ้าอยากจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ยต้องไปที่ตรงบริเวณตลาดน้ำแถวๆนั้นนะครับอาจจะไกลสักหน่อยนะครับแต่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะที่น่าจะคนในพื้นที่แถวนี้น่าจะรู้จักกันดีนะครับทะเลวังคูนะครับตกปลาได้แคมปิ้งได้นะครับแล้วก็ถามว่าได้ดีไหมก็สำหรับงานตกปลาก็ทั่วๆไปนะครับสำหรับงานแคมปิ้งนี่ยกให้นะครับ ยกเว้นไม่มีห้องน้ำแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเท่านั้นเองแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าใครเนี่ยมาแคมปิ้งหรือมาปิกนิกเนี่ยสบายอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหานะครับเรื่อง ปวดท้องเบานะครับการฉี่การอะไรแบบนี้ก็ทั่วๆไปไม่ต้องไปซีเรียสนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามทริปต่อไปนะครับว่าน้าหนวดจะพา
ทีมงานเนี่ยไปเที่ยวไหนกันอีกนะครับก็เที่ยวลักษณะแบบนี้แหละนะครับ Camping ไปนะครับท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีโอกาสนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทำงานทุกวันนี้ก็เครียดพออยู่แล้วนะครับการระหว่างการเดินทางหรือว่าถ้ามีเวลาพักก็หาความสุขให้ตัวเองบ้างนะครับเพื่อที่จะได้เติมพลังชีวิตให้กับตัวเองนะครับติชมได้นะครับสำหรับคลิปหรือใครต้องการให้เพิ่มรายละเอียดต่างๆนานาหรืออยากให้ทำคลิปประเภทไหนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็บอกน้าหนวดได้เลยนะครับเดี๋ยวจะนำไปพัฒนาและปรับปรุงนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับวันนี้น้าหนวดกับทีมงาน The Gang นะครับที่อ่างเก็บน้ำคลองระบมจังหวัดปราจีนบุรีลาไปก่อนบ๊ายบายปูนปูน